ถึงแล้วครับผม ห้วยกุดโนครับ นี่ครับ นี่เซียนครับ เตรียมพร้อมครับ นี่ครับ ตั้งท่าไว้รอ นี่ครับ เซียนตัวน้อยครับผม ตัวน้อยในวันนี้ ตัวใหญ่ในวันข้างหน้านะครับ นี่ครับ ไป ลงไปแล้วก็หว่านงมเลย ห้วยกุดโนครับผม วันนี้มาสามคนนะครับ นี่ครับ บรรยากาศหลังฝน เมื่อวานฝนตกนะครับ วันนี้น่าจะปลิงเยอะนะครับเพื่อน
ๆ เดี๋ยวเขาลงไปบ่ได้
เอาไป นี่ครับ ถอดรองเท้าเลย ถอดอยู่นี่แหละ ค่อยๆ ลง ค่อยๆ ลง เดี๋ยวไม้มันปาดตีน โอ้ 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 โอ้
บ่ หมายถึงว่ามึงเพิ่งหว่านได มึงหว่านบ่งมนะ มึงไปก่อน
ไปเลยครับ เซียนตัวน้อย
ฮะ เออ ก็อย่าเพิ่งตัว หาหมู่ก่อน
เอาเลย เอา เอาเลย เอา
เก็บแหแป๊บ มาดู เดี๋ยวเบิ่งสิหว่านให้เบิ่ง
นี่ครับ เกมๆ นะครับ
เซียนหว่านมันสิเป็นแนวใด
อ่ะ ใครจะหว่านก่อน อ่ะ เกมก่อน เอา
หว่านบ่แตก
โอ้โห สวย โอ้ย เอางมเอาบัดนี้
น้ำ น้ำ
นี่ครับเพื่อนๆ เซียนตัวน้อยครับผม
ลงมาแม่
ลุงถ่ายคลิปอยู่ เดี๋ยวลุงจะลงไป ไผแหงมมางม โอ้โห นู่นปลาไปนู่นนะ นู่น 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 ไปนู่นแล้วนู่นน่ะ
เขาแหลากได้ลุงดาวเลย
เออ เออ ลากเอาเลย
แหตัวนี้มันแหลาก พี่มึงอย่าลาก อู้หู เห็นบอกไฟโจดเลยล่ะ
เออ ลากเลยบักละ ลากเลย เดี๋ยวลุงก็จะลงไปแล้ว
อู้หู อู้หู อู้ เดี๋ยววะ ไฟโจด
มีไหม ไม่มี แต่
แล่นไปละมั้ง
เออ แต่มันมีปลา ผมมันแล่นไปพุ่นน่ะ
มันต้องได้ลงนี่ละเฮา
เดี๋ยวลุงก็จะลงนี่แหละ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะลงไปทอดแหเลยนะครับ พอดีเมื่อกี้เห็นปลาวิ่งอยู่ แสดงว่าปลาเขาขึ้นมาไข่ ปลาเขาน่าจะขึ้นมานะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเราลงไปทอดแหตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่าครับ